พระราชวังแวร์ซายแห่งฝรั่งเศสเป็นพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดในปฐพีแถมยังเป็นต้นแบบของพระราชวังต่างๆในยุโรปอีกด้วย ถ้าใครชม จะได้เห็นห้องต่างๆในพระราชวังเป็นห้องของเทพเจ้าต่างๆและยังได้เรียนรู้การเป็นอยู่ของพระเจ้าหลุยที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก อีกด้วยค่ะ วิธีให้คนตกหลุมรักสูงวัย สูงวัยเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ถูกยอมรับว่าเป็นคนเก่งเพราะว่าสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆมาได้นานับประการทำให้เป็นคนดู เข้มแข็งสุขุมภูมิฐาน จึงเป็นที่น่าทึ่งสำหรับคนอีกหลายๆวัย เพราะสิ่งที่ปฏิบัตินั้นน่ะแตกต่างจากคนอื่นมากมายและสิ่งที่จะทำให้คนตกหลุมรักก็คือ ข้อหนึ่ง มีเมตตา เปี่ยมไปด้วยความรักเวลาคนที่คิดร้ายก็ตอบแทนเขาด้วยความดี คิดว่าเขาเป็นเพื่อน ข้อที่สองอารมณ์ดีบุคลิกดีวางตัวดูดีแล้วก็โดดเด่นกว่าคนอื่นค่ะ ข้อที่สามพูดจาชัดเจนมั่นคงและเชื่อถือได้ ข้อสี่เป็นคนที่ไม่อวดตน ลงมือทำเกิดบารมีคนอื่นยอมรับในความสามารถค่ะ และข้อสุดท้ายสามารถ แก้ปัญหาให้กับผู้คนรอบข้างได้ ความรักเป็นสิ่งที่เกิดจากใจไม่อาจจะบังคับกันได้และความรักที่แท้จริงเนี่ยคือความปรารถนาดี ต่อคนที่คุณน่ะรัก ยินดีที่เขามีความสุขและการที่ทำให้คนตกหลุมรักน่ะง่ายแสนง่าย แต่จะทำให้ความรักนั้นน่ะ คงอยู่ตลอดไปคุณจะต้องมีความสม่ำเสมอ สนใจอย่าลืมติดตามเพจครูอลิซได้ทุกๆวันแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครูอลิซสวัสดีค่ะ